อยากให้ครูบาแนะนำการปฏิบัติ
แนะนำเนาะ
เพื่อให้ทุกคนได้กระจ่างแจ้งในการปฏิบัติ จะได้ไปในทางที่ถูก
เอาตัวคุณเองอ่ะคุณปฏิบัติอะไรคุณถามเพื่อตัวคุณเองก่อนไม่ต้องทุกคน
นะคะ อ๋ออัน อันนี้ก็คือตามแนว อา อานาปานสติค่ะ
อือหือ ครับแล้วให้แนะนำอะไร
เพราะว่าบางคนอาจจะ มาเล่นเล่นอะไรเงี้ย
ปล่อยเขาไม่ใช่เรื่องของคุณ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ถ้ารู้ได้ไงว่าคนอื่นเขาไม่นั่งดูลมอยู่เห็นไหมนี่คือตัวจริง คุณคิดแทนเขาไปหมดเลยผมพูดไปบางทีอาจจะไม่มีใครสะเทือนก็ได้
ค่ะ ไม่ แค่อยากให้ให้ครูบาช่วยแนะนำค่ะ
<laughs> สนแต่เรื่องของตัวเองสนแต่ลมหายใจตัวเองนี่คือเคล็ดลับทั้งหมด
ค่ะ
เห็นตัวที่มันออกไปว่าคนอื่นเขามาเล่นๆไหมนั่นก็เห็นเนาะดีแล้วเห็นมันไหม
เห็น
เราประเมินคนอื่นอยู่ช่างเขา ตรงนี้อาจจะมีคนที่จะจมอยู่ตรงนี้ไปอีกการยาวนานด้วยความมืดมนอนธการก็เรื่องของเขา
ค่ะ
บางคนรู้สึกตัวขึ้นมาเห็นคุณค่าของการฝึกขนาบในเป้าหมายในหนทางภาวนาเขาจะเจริญขึ้นเอง คุณจะจมอยู่ใต้น้ำหรือคุณจะพ้นน้ำให้เขาเลือกเอาเองเรื่องของเขาแล้วผมก็ไม่ได้เดือดร้อนด้วย
ค่ะ
เห็นไหม ดีแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้มันมีตัวที่ประเมินเนาะดีละ เรื่องของเขาเรื่องของโลกนี้มันเถอะ เนืองเนืองในนี้แค่นั้นเห็นอารมณ์ที่ออกไปเห็นไหมกลับเข้ามารู้ลมหายใจซะให้มันเป็นฐาน อืมเรื่องของคนอื่นเขาเลยจริงๆแล้วที่ผมพูดผมก็พูดพูดไปงั้นแหละเพราะจริงๆแล้วใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณ